ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ที่คุณจะเห็นคลิปนี้ คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมคะ ที่มีความสงสัยว่า คนที่ทำแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นเหมือนเหมือนกัน แต่ทำไมถึงแตกต่างกัน เป็นแม่ค้าเหมือนกัน แต่ทำไมขายของดีและไม่ดีต่างกัน ประกอบสัมมาอาชีพอะไรทำธุรกิจอะไรก็ตาม ทำเหมือนกัน แต่ทำไมไม่เหมือนกัน มนุษย์เหมือนกัน เกิดมาทำไมไม่เหมือนกัน มีจนมีรวยมีสบายมีลำบาก คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมคะ ที่สงสัยว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ พี่กุลก็เป็นเหมือนทุกคนค่ะ เมื่อก่อนนะคะ พี่กุลแสวงหาคำตอบมา สามสิบห้า ปีนะคะ พี่กุลได้คำตอบ ได้เคล็ดลับ ได้ความลับ และเอามาปรับใช้เกิดปาฏิหาริย์ตลอดปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ใครนะคะ สนใจนะคะ เคล็ดลับความลับที่มันซ่อนอยู่ มันจะสร้างปาฏิหาริย์สร้างชีวิตที่มหัศจรรย์ให้กับคุณได้ เช่นเช่นเดียวกันกับพี่กุลนะคะ ถ้าคุณเห็นคลิปนี้แปลว่ามันมาเพื่อคุณ ทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ พี่กุลบอกเลยว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับทุกคนนะคะ ราคานะคะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ซี เอฟ ทักแชท add ไลน์โอนเงินแปะสลิปแล้วเรามาเจอกันค่ะ พี่กุลจะให้แบบไม่กักเลย